สวัสดีค่ะพบกับครูนุชนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของนมไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆรู้แล้วว่า นมทำให้ร่างกายของเด็กๆเป็นยังไงนะแข็งแรงและเจริญเติบโตนะคะและเด็กก็ยังรู้ถึงลักษณะของนมด้วยนมมีลักษณะเป็นของเหลวของแข็ง และเป็นผงค่ะ นะคะวันนี้นะคะ ครูนุชจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับรสชาติของนมกัน เอ๊ะอยากรู้แล้วล่ะสิ นะคะ วันนี้เดี๋ยวเด็กๆตามครูนุชมาดูนะคะ นมที่เด็กๆดื่มกันในทุกวันนี้มีรสชาติอะไรบ้าง นะคะนมที่เด็กๆดื่มในทุกวันนี้ก็จะมีรสจืดนะคะนมรสจืด นมรสหวาน แล้วก็นมรสเปรี้ยวค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่านมรสจืดมีลักษณะอย่างไร นะคะนมรสจืดนะคะเป็นนมที่มาจากแม่วัว แท้เลยเป็นนมโคแท้ 100% เลยนะคะมีความหอม มัน และที่สำคัญเลย นมรสจืดไม่มีการเติมน้ำตาลค่ะ นะคะแล้วน้ำนมที่ได้จากนมรสจืดก็จะมีสีขาวนะคะนมรสจืดก็จะมีนมรสจืดพาสเจอไรส์นะคะนมรสจืดสเตอริไลซ์และนมรสจืด UHT ค่ะ ต่อไปเรามาดูนมรสหวานกันนะคะนมรสหวาน ก็คือนมที่มาจากนมโคเหมือนกัน แต่มีการเติมน้ำตาลลงไป และนมรสหวาน บางชนิดก็จะมีการเติมกลิ่น เติมสีเติมรสชาติลงไปเพื่อทำให้นมนั้นมีสีสันน่ารับประทานมากขึ้นนะคะเช่นนมรสช็อกโกแลต นะคะนมรสสตรอเบอรี่สีของเขาก็จะกลายเป็นสีช็อกโกแลตก็จะเป็นสีน้ำตาลนมสตรอเบอรี่ก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นนมรสเปรี้ยวนะคะนมรสเปรี้ยวก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากนมเหมือนกันแต่ว่าเขามีการเติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เชื้อตัวนี้ชื่อว่าแลคโตบาซิลลัสเด็กเคยได้ยินไหมคะแลคโตบาซิลลัสเนี่ยเขาจะช่วยในการย่อยอาหาร นะคะแล้วก็ผลิตวิตามินเค แล้วก็ทำให้เกิดการหมักตัวขึ้นมาทำให้นมเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวนะคะและนมเปรี้ยวเนี่ยก็ยังมีการเติมสี เติมกลิ่นรสชาติลงไป นะคะเช่นนมเปรี้ยวรสส้ม นมเปรี้ยวรสองุ่น นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆได้รู้แล้วว่า นมมีอยู่ด้วยกันกี่รสชาตินะ3 รสชาติรสอะไรบ้างนะ รสจืด อะไรนะคะรสเปรี้ยวอะไรนะรสหวานเก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ที่มีนมเป็นส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็จะมีนมข้นจืด นะคะนมข้นจืดก็จะเอาไว้ในการ ทำขนมในการปรุงอาหารนะคะมีขนมข้นหวาน มีชีสหรือเนยเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาเนยในการทำขนมปังทำคุกกี้ ทำเค้กแล้วก็ทำขนมอย่างอื่นอีกนะคะต่อไปจะเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตเด็กๆเคยรับประทานไหมคะอ๋อเด็กๆเคยนะคะโยเกิร์ตก็จะมีหลายรสชาติเหมือนกัน เอาละค่ะเด็กๆได้รู้แล้วว่า ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมอีกมากมายเลยนะคะวันนี้คุณนุชมายกตัวอย่างให้เด็กดูแค่นี้ก่อน เอาละค่ะวันนี้นะคะคุณนุชจะชวนเด็กๆมาทานขนมที่มีนมเป็นส่วนประกอบกันค่ะ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนี่ค่ะ นมข้นหวานค่ะ แล้วก็มี นี่ค่ะขนมปังค่ะก่อนที่เด็กๆจะทำ เด็กๆอย่าลืมล้างมือก่อนนะคะแต่ว่าคุณนุชล้างมือมาแล้วค่ะ นะคะคุณนุชก็หยิบขนมปังใส่จานมาแล้วนะคะ แล้วคุณนุชก็จะโรยด้วยนมข้นหวานค่ะเด็กๆโรยตามความชอบใจเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กลองทำดูนะคะ วันนี้เด็กๆได้รู้ถึงรสชาติของนมนมมีอยู่ด้วยกัน3รสชาตินะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีนมเป็นส่วนประกอบไปแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกก็มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วไว้เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ